การกินเบิร์ดถ้วยนี่ก็เจ้าว่าที่วางเนี่ยเนาะดอกเนาะ
ว่าเป็นกินครับ
บ่แม่นกินเขาเป็นหยัง
ครับ สแต็กครับ
<laughs> เออเอาสแต็กสแต็กนะมันเป็นถ้วยลูกพี่มาแล้วนี่ <laughs> อู้งานยักษ์ตัวนี้มื้อนี่อู้เมนูหยังเซฟมื้อนี่
บัวครับ
ต้มขาหมูครับ
ปาด
ต้มยำขาหมูครับอลังการงานสั่งงานแต่งครับ
ต้อง ต้องเอิ้นผู้เชี่ยวชาญเด้อบ่ได้เอิ้นเซฟเด้
แต่งครับ
อ้าแต่แซ่บตัว
มีงานใหญ่ครับ
ตักตักตักมาเบิ่งก่อนดิ
หมูเป็นตัวครับ
ปาทู
ขาเป็นขาครับ
ปาทูปาทูบ่แม่นหมูไม่งอดตอดบ่นี่
ขาเป็นขาครับผม
จัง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 ปรุงไปดิปรุงไป
ปรุงครับปรุงครับ
เอา เอาเอาปรุงทอปรุงทอปรุงทอโอ้เดี๋ยวไปเห็นไอ้ ทั้งฟืนทั้งไอ้อันนี้ ทั้งฟืนทั้งควันเอา
ครับน้ำมะขามเปียกครับ
ใส่น้ำขามเปียก
ครับผม
จังหวะต้มมันนั่นเปื่อยเนาะเฮาเนาะเอา
ครับขาหมูเปื่อยครับ
ขาหมูเปื่อยอยู่ตัวสิได้กินโอ้ยเอาผงนัวเข้าไป
ครับผมนัวครับ
เออ เป็นแต่แซ่บแต่ว่ามื้อนี้นะงานยักษ์คัก เป็นบุญเป็นงานบ่นี่วะ ได้ยังน่ะ
รสดีรสดีรสดีครับ
รสดีเอาจัดเข้าไป คือสิเปื่อยดีเนาะป่านนี้เนาะ
เปื่อยแล้วครับ
มันเป็นสามชั่วโมงหรือไม่ต้มอยู่นี่ โอ้ยควรควรควร
ปลาครับ
ตามด้วยน้ำปลานะครับต้มต้มยำขาหมูต้มแซ่บขาหมู
คนครับจึงรสครับ
โอ้หมักนาวเขาก็มีเป็นสวนอยู่เขาก็ใส่น้ำไปมะขามเปียก
หมักหน้ามันจะขมครับ
บ่
ยังไม่ใส่หมักหน้าเลยครับ
โอ
ต้ม้ยำ เขาใส่ในถ้วยได้อยู่ครับ
แมนบ่เออแมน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 ว่าอยู่เฮ็ดกินมื้อไหนมันคือมันคือขมว่ะ
ต้องเป็นเป็นมะขามเปียกครับ
โอ้เดี๋ยวไปเห็นพี่น้องเลย
โอ้หมูเปื่อยเปื่อยครับเปื่อย
มันไหนโอ้เปื่อยเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว จังเอาซิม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 จังหวะนะ มันสิตักกระดอกยานฮ้อนเนาะ
ต้มหมอบางอย่างที่สนั่นนึงบ่ครับ
แซ่บโอ้ยซิม ซิมซิมหลายลิ้นกับบาดตัวเลยเว้ย
เบิ่งหมอครับ
ปาท
เลยครับคูรับ
จังจังแซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บยังบ่นี่
เอาบุญตันครับนี่ครับ พริกครับพริกขวาครับ
ปานี่แหละที่เด็ดเอาใส่เข้าไป
กินอยู่นี่ไปขี้อยู่บ้าน
เอาคือว่าจังสัน
ครับผมข้าวหอมครับ
เออคันว่าบ่แซ่บก็ทอดเอารถใครอ่ะ
พริกแห้งขวาตำยาบที่ตำแล้วครับตำเพิ่มยาบครับ
นี่ละ เข้าสิขั้นตอนสุดท้ายแล้วตัวนี้ เหลือยังอีกเหลือยังอีกผักผักผักไปเอาผักมา
ผักลงครับผักลงครับ
เบิ่งตอนพี่น้องเอ้ยต้มขาหมูสูตรได้
ครับผักครับ
เอาจัดจัดผักลงไป
หอมเปรย์ขึ้นชายหอมเปรย์ขึ้นชายหอมบัวครับ
ผักยังนี่ ปาดทั่ว จัง สิบ่ได้กินเป็นหมู่บ้านพุ่นบ่นี่
หมอใหญ่ครับงานใหญ่ครับงานใหญ่ครับ
หมอใหญ่งานใหญ่งานใหญ่มื้อนี่ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
สุเทียหมอน้อยครับ
แม่น บัดนี้สิบ่ได้หากระซ้างพุ่นบ่มาใส่ขาหมู มันใหญ่โพด
ขาดแต่หมอไฟครับ
หาแต่หมอเออเนาะมันต้องใส่หม้อไฟเนาะ
ครับผม
หมู
เหยียบตัวตาไทย
สิบ่เป็นหมูเป็น สองพัน พุ่นบ่นี่ จังจังจังนี่นี่นี่ตักตักตอนนี้ตักตอนนี้มาเบิ่งกันนี่
ร้อยครับร้อย
โอ้จะแซ่บหรอวะ ขย้อนแม่นต้มโดนโพด ต้มตั้งแต
ต้มเป็นตอนเล่ยครับไม่ได้สับเลยครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวใส่พริกเข้าไปแล้วซิมจังบาทนี่ แซ่บจัดสวยสวยมาก โอ้ยเขาจัดตอนแบบจัดเต็มเลยเดียวนี่
กินแบบปลาไหม
กินแบบปลาเลยมือนี่
จะไปกินกันแบบให้บ้านไหนกินกันแบบปลาเลย
เออ หมอบไงได้พี่น้องเมืองหมดเลยอู้หมอจัมโบ้มือนี่ พร้อมตักกันมานี่เซฟ เอาจัง อุ้ยตัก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 ปาดความเสิร์ฟแล้วบ่ดอก
ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ
ซื้ออย่างก็ซื้อดอกกันนี่ไหม ไง ย่างแซ่บแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม มาถูกปะถูกปะถู มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย กันกินเบิร์ดถ้วยนี่ก็จะว่าที่วางเนี่ยเนาะดอกเนาะ
บ่แม่นกินครับ
บ่แม่นกินเขาเอิ้นหยัง
ครับ สแต็กครับ
<laughs> เออเอาสแต็กสแต็กนะมันเป็นถ้วยลูกพี่มาแล้วนี่
บ่ครับ
<laughs> เออเอาไปกินข้าวกันเนาะวันนี้เนาะ
ครับ